สวัสดีเจ้าป้าก็ชื่ออำนวยปัญโยใหญ่อยู่ในชมรมของผู้สูงอายุของบ้านป่าเฮงมาเห็นพ้องต้องกันว่าเราต้องการที่จะสืบสานประเพณี วัฒนธรรมที่เก่าแก่สืบกันมาในการทำโคมเนี่ย ก็คือเจตนาก็คือเราจะส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ของเราที่เป็นทำสืบสานกันมา